มีปัญหาเรื่องยางพาราเรื่องอะไรตอนนี้เราก็เอากาแฟไปเสริม ครับปลูกเสริมในสวนยางสวนปาล์มสวนทุเรียนสวนอะไรได้ทั้งนั้น นะครับแล้วกาแฟมันไม่ชอบ มันมีค่าไปเป็นพันๆปี นะครับ ก็เหลือกาแฟปลูกสำหรับโซนภาคเหนือ ปลูกที่สูงๆนะครับ ฟังก็ได้เล่าต่อรุ่นลูกรุ่นหลานอะไรแล้วสร้างมานานแล้วทำตลอดนี้ก็อายุซึมเข้าสู่เมล็ดทำให้รสชาติกาแฟดีแต่ที่เรากินบางคน ก็ไม่มีใครเข้ามาโค่นยุ่งเกี่ยวปล่อยไว้ให้เป็นธรรมชาติของมัน นะครับ ทางกลุ่มก็ได้มาอนุรักษ์ฟื้นฟูนะครับสบต.ก็ได้มาสนับสนุน นะครับ ก็พัฒนา
ดูแลภาคใต้
ว่าจัดหาผลิตภัณฑ์ทดสอบ
จะเห็นตัวเขาบ่อยๆ
แล้วไปทั่วอเมซอนนี่ยังคะน้อง
นี่
ไปทั่วอเมซอนยัง
ผู้บริหารอเมซอนนราธิวาส
ปตทริมน้ำบางนารา
ยังไม่ทั่วยังไม่ทั่ว
ถึงว่าขมมากมัน
มันก็จะได้
แล้วมัน
อะไรนะ บ่งบอกถึงการคัดในต้นทางว่า ทาง โอ้โห มันตระวังเลย
ดู
ยังไงเวลาอ่อนแก่ด้วย
ใช่ครับมี
อ่า
จบ
ไอ้ที่บดนี่คือแบบเข้มหรือว่าแบบอ่อนหรือว่าแบบกลาง
แบบกลาง
อ๋อแบบ
ลบกันอยู่
อ๋อมันยัง
ใช่ถ้าเราปิดเปลือกพวกเนี้ยปิดมาเยอะ
เพราะว่าฟอสเฟตมันเยอะ
ค้างคาว
ค้างคาวที่ค้างคาวเยอะเลยทำให้มันมีความหวานไปดับรสเปรี้ยว
เครื่องเสียออกมา ใช่คุณภาพ เนี่ยพอเป็นเม็ด
คนที่ไม่เคยกินกาแฟแนะนำให้กินแบบ
Mecik ada. Mecik.
Saya dah.
ไหน
Ada ngisap tapi มี apa pot?
เนี่ยอันนี้แบบเข้ม
คัดที่ว่า
ทำไมเป็นแบบนี้
เท่าไหร่นี้ มอคค่า pot
150 บาท
ที่เสีย
ปีหอม แต่ว่า
หอมอันนี้
กาแฟนี่คือกาแฟสด ไม่ใช่กาแฟ
Kita orang
อันนี้คือกาแฟเข้มแท้เลย
ที่เราไปซื้อตาม เนสเล่อะไรใช่ไหมมันจะมีกาก ซื้อกินอย่างนี้ครับได้เราซื้อกาแฟไปกินได้ประโยชน์
เทใส่กาแฟแล้วก็มีชั้นกรองกระดาษ
กระดาษกรอง
เวสนใจแหละคราวนี้พัฒนาแน่ๆทานกาแฟไปเลย
ซื้อกินอย่างนี้ ไม่รู้
มันด้วย โอเค
คือถ้าคนกินกาแฟเปรียวๆอย่างนี้นะครับ กินสัก
พอเวลาใส่แบบเนี้ยมันต้อง